สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดเชิญจอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ละยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลแต้มร่วมมาสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะสองตัวล่างระยะยาวของแอดเจมเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดติดตามผลงานของแอดเจมเนาะจ้าเอาสองตัวล่างไปจับเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเนาะจ้างวดที่แล้วเข้าสามเอ่อสามห้าห้าสามเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นให้มา สองตัวล่างระยะยาวเนาะจ้ามีสองศูนย์สามสี่เจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดมินเกมเนาะจ้าผู้ใดรอแนวทางตัวเดียวเพิ่นต้องเป็นวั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 นออกเนาะจ้าอยากประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็จะเอาลงให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าแนวทาง เอ่อสูตรใหม่ทดลองสูตรทดลองใส่งวดนี้เป็นงวดแรกว่าสั่นจากแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะค่ะก็ขอขอบคุณเนาะจ้าเนาะเพิ่นพยายามเฮ็ดสูตรใดคิดโคดสูตรใดที่มันเข้ามันดีมาให้เฮาเบิ่งก็ขอขอบคุณแนวทางพี่หนวดใจดีเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเข้าสี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้ะบนตรงๆว่าซั่นจ้ะเอาตัวเพิ่นจับให้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าสี่ สองห้าแปดและสองห้าสี่ว่าซั่น สามตัวบนตรงๆของพี่หนวดใจดีทดลองใส่งวดนี้งวดแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของพี่หนวดเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดจิมผ้ารวยว่าสั่นพี่มุกดาว่าสั่นแอดจิมผ้ารวยเพิ่นว่างวดที่แล้วพี่มุกดาให้สี่ศูนย์ห้าเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามเจ็ดสองว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าหนึ่งสิงหาสามเจ็ดสองจากแนวทางของแอดเจจิมพารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมังกรทะยานฟ้าผู้ใดรอแนวทางควรกะแคปหน้าจองวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะ หลุดงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่ามีสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สามห้าสอง สาม เอ่อ เจ็ดห้าสอง เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ และแปดหกศูนย์ สามตัวบนตรงๆของแนวทางมังกรทะยานฟ้าเนาะค่ะเนาะผู้ใดรอแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซีนว่าซั่น เลขฝันเพิ่นยังบ่มาเนาะค่ะเนาะมาตั้งแต่เลข เลขเพิ่นคำนวณเนาะค่ะของแอดซีนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าหนึ่งสิงหาหกห้าแลนสามมาสั่นจากสองตัวเพิ่นสี่สามหกสามและแปดสาม สามตัวสี่ห้าสองและสามห้าแปดว่าสั่นจากแนวทางของแอดซีนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลอตโต้เมทริกว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าแนวนี้เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข่าตเข่าหาตัวเดียวเนาะจ้าเพิ่นให้ห้ามาห้ามากับเจ็ดเนาะจ้าเข่าหาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สี่กับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าของเพิ่นมาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างหกชุดว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดบุญมานัดเนาะจ้าเนาะ เพิ่นว่าแนวนี้ว่าสั่นจับล่องเบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลักสิบมีอยู่ ศูนย์กับหนึ่งเนาะจ้ะหลักหน่วยมีอยู่ แปดเก้าศูนย์ลองจับเบิงเนาะจ้ะศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์จ้ะพี่น้องจ้ะยายไพศรีจับให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางสองตัวล่างหกชุดของอาจารย์บุญมานัดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางชีวิตยังมีหวังว่าสั่นเอ่อจากแนวทางของเบาแหล่ลำเซ่เนาะค่ะเบาแหล่ลำเซ่ว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง หนึ่งสิงหาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัว สองเจ็ดเก้า หนึ่งหนึ่งแปดว่าสั่นสองตัวเพิ่นก็มีเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นๆก็คือหนึ่งหนึ่งว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเบาแหล่ลำเซ่ฟันฟันเน้นๆก็คือหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะ ข้างเทิง พี่น้องจ้ายายไพศรีจะอ่านตั้งแต่ตัวสองตัวบนตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะสามตัวแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าคู่บนนะสั้นสองตัวมีสองหก สองเจ็ด สี่หกและสี่เจ็ดตัวกันสองตัวก็คือสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าและสี่เก้าอันนี้คือแนวทางสองตัวบนสามตัวบนแคปหน้าจอจัวจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายผา ลางเนาะพี่น้องเนาะข้างเทิงยายไพศรีลงไห้แหละเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าแนวนี้ข้างล่างเพิ่นว่าต้องมีศูนย์ เก้าแปดเด้อว่าซั่นยายผาว่าวัดดวงสามศูนย์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของยายผาเนาะค่ะมาเบิ่งมาครบบนเพิ่นจ้าพี่น้องจ้ายายผาเนาะค่ะเนาะมาครบบนยายผาบอกว่าจังซี่ล่ะ สองสี่ห้าเก้าเจ็ดเพิ่นก็เลยว่างให้เอาจะตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะห้าเก้าสี่ สองเก้าสี่และเก้าเจ็ดห้าอันนั้นเป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของยายผาสามตัวบนและข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ได้ติดตามผลงานของยายผาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนตรงๆของแอดมรกตเนาะค่ะน่าจะเป็นสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นว่าสูตรทดลองเนาะงวดที่แล้วเข้าศูนย์หาตรงๆเลยเนาะจ้างวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นให้มามีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้า สองศูนย์และสองหนึ่งเพิ่นจะเน้นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้าและสองศูนย์เนาะจ้าจากแนวทางสองตัวเทิงตรงๆบ่ต้องกลับของแอดมรกตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำเล่ารัชนกเนาะจ้าตำลาววันนี้เนาะค่ะของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีมาทั้งสี่ตัวสามตัวและสองตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไปสีจะอ่านแต่สามตัวบนและสองตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะ สามตัวบนเพิ่นก็สิมีหกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้าว่าซั่นจ้าสองตัวก็มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์หกข้างล่างเพิ่นมีเจ็ดหก ศูนย์หกและหกเก้าจากแนวทางตำเล่ารัชนกวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกพิจารณาเป็นแนวทางอันนี้คือตำเล่าของเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าล่างตรงๆของแอดสิบเก้าว่าซั่นเนาะจ้าล่างตรงๆงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ห้าสามเนาะค่ะเนาะงวดนี้ห้าหนึ่งว่าซั่นยายไปซีก็มักน้ำเพิ่นอยู่เด้ยายไปซีก็มักน้ำเพิ่นอยู่เพราะว่า จับเลขเขาเจ้ามาใส่กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าหนึ่งเนาะค่ะพี่นางพี่น้องข้างล่างงวดนี้ตรงๆว่าสันจาเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไมเอกเนาะค่ะอาจารย์ไมเอกเพิ่นบอกว่าเด่นหลักว่าสั่นเพิ่นก็เลยให้มาเนาะจ้าเพิ่นมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์ไมเอกเพิ่นว่าชุดเต็มเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า เอ่อเด่นหกกับเก้าฟันเก้าเนาะจ้าสองตัวคือเก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกสามและหกสี่อัดหนักๆเก้าแปด เก้าสี่ หกแปดว่าสั้นสามตัวเพิ่นบอกว่า สี่เก้าสาม สี่เก้าศูนย์ สี่เจ็ดแปด เม็ดเดียวแขนๆคือสี่เก้าแปดว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์ไมเอกเนาะค่ะเนาะกับผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอจดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะค่ะ แอดบัวคำศรีเพิ่นบอกว่าหนึ่งสิงหาหกห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวมีห้าเก้าศูนย์ หกแปดเก้า สองตัวก็คือเก้าศูนย์ แปดเก้า สี่สองและ หกเจ็ดจากแนวทางแอดบัวคำศรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสูตรสามแอดสตางค์งวดที่แล้วเด่นล่างมาถึงหาถึงสามเนาะค่ะเนาะเด่นล่างสูตรนี้เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างสูตรสามเพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งสองห้ามาโตว่าซั่นอันนี้คือแนวในทางเด่นล่างของแอดสตางค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ แอดสตางค์เพิ่นว่าแนวนี้แหละ เอาเด่นล่าง เอาเด่นล่างเพิ่นมาจับมัดกันชนกันอยู่ที่ว่าสั้นฟันตัวเดียวแขนแขนว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นฟันข้างล่างมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเอาเด่นล่างสองชุดมาจับมัดมัดกันเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นจับได้ชนอยู่ที่ห้าหกออกห้าสามว่าสั้นจ้าเพิ่นว่างวดนี้แอดสตางค์เพิ่นว่าแนวนี้ล่ะเด่นล่างตัวเดียวคือ เด่นหาว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางเอาหามาใส่หยังแอดสตางค์เพิ่นว่ามีหาว่าสั่นผู้ใดมีตัวใดกระจวดจาดใส่หาของแอดสตางค์ใดเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นยังมาบอกหลักเนาะค่ะพี่น้องแต่แค่เพิ่นบอกว่างวดนี้ งวดที่แล้วหากับหกเนาะจ้ะมาหาสามงวดนี้เพิ่นบอกว่าหาตัวเดียวเฮาสิไปหาใส่หยังหามาใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้ะห้าตัวเดียว แค่แลว่าสั่นเพิ่นชนกันเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางเม็ดเดียวล่างของแอดสตางค์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะจ้าพี่น้องจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรล่างว่าสั่นเนาะจ้างวดที่แล้วยายไพศรีบ่เห็นสูตรนี้เนาะจ้ายายไพศรีเห็นตั้งแต่สูตรข้างบนเพิ่นเนาะจ้าข้างบนยายไพศรีลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ ไปเอามาจากตัวเพิ่นเองเลยเนาะจ้ะแต่ว่าตำเล่าเพิ่นให้มาแล้วยายไพศรีว่าเดี๋ยวมาลงให้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอามาลงให้รอบหลังเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะสองตัวล่างเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้สามห้าออกห้าสามเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์และหกหนึ่งเพิ่นเน้นหาหนึ่ง กับหกศูนย์ยายไพศรีก็เลยว่ามักของเพิ่นมักหยังหูบ่มักหาหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าแอดสตางค์เพิ่นได้หา แอดที่ว่าได้หนึ่งมาเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางล่างเนาะค่ะยายไพศรีก็เลยมักอันนี้แค่ยายไพศรีคำนวณเอาเลขสองอาจารย์มาจับหมวดกันแล้วมาตรงกันกับของแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะสี่โตคูล่างพี่น้องจ้า ไปกลับเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของหนุ่มสุพรรณล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะที่ลงไห้มือนั่นคือข้างบนอย่างเดียวหมวดนี้คือข้างล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้าคันยายไพรสีเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไพรสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า